สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการพาเที่ยวพาชิมนะคะ ของศรีราชาแล้วนะคะ
หลังจากเลิกเรียนหรือเลิกงานค่ะผู้ปกครองสามารถพาเด็กๆมาเที่ยวชิมของอร่อยที่ในเกาะลอยได้นะคะ
วันนี้เราพาเด็กๆมาทำอะไรกันคะ
วันนี้เรามาในเกาะลอยมีฟู้ดทรัคนะคะ มีอาหารให้เลือกชิมหลากหลายมากเลยค่ะ
อยากรู้แล้วใช่ไหมมีอะไร ไปกันเลย
เมื่อเข้ามาภายในเกาะลอยเพื่อนๆจะเห็นว่าด้านในมีที่จอดรถเยอะมาก สามารถรองรับการจอดรถได้ถึง 200 คันเลยค่ะ บรรยากาศของเกาะลอยเหมาะสำหรับการพักผ่อนยามเย็นมากๆ พร้อมทั้งมีสะพานม่วงที่มีความยาวถึง 428.20 เมตร ซึ่งยาวคู่ขนานกับสะพานของเกาะลอย เหมาะแก่การเดินเล่น ชมวิว และออกกำลังกายมากๆค่ะ เมื่อเดินเข้ามาในโซนของฟู้ดทรัคนะคะ มีทั้งอาหารและเครื่องดื่มหลากหลายรายการ ที่ขนความอร่อยมาบริการให้ทุกท่านถึง 30 ร้านค้า มีทั้งทะเลเผา น้ำผลไม้ ยำทะเล ปิ้งย่าง บาร์บีคิว หม่าล่า ไอศกรีม และอีกมากมายเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีโต๊ะเก้าอี้สำหรับนั่งทาน ฟังเพลงท่ามกลางบรรยากาศลมทะเลยามเย็นให้อีกด้วย ลานสตรีทฟู้ดและฟู้ดทรัคเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 17 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาเลยค่ะ นอกจากจะมีอาหารอร่อยๆให้ชิมกันแล้ว เทศบาลยังเปิดโอกาสให้เยาวชนนักเรียน ทั้งในสังกัดเทศบาลและเยาวชนที่สนใจได้ใช้บริเวณนั้นแสดงความสามารถทางดนตรี และแสดงความสามารถในด้านการแสดงอีกด้วย อย่าลืมแวะมาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้ากันเยอะๆนะคะ
วันนี้อาหารอร่อยไหมคะเด็กๆ
<laughs> สุดสัปดาห์นี้ถ้าใครยังไม่มีที่เที่ยว สามารถเชิญมาเที่ยวที่เกาะลอยศรีราชาได้นะคะ มีฟู้ดทรัคให้เลือกชิมหลายอย่างเลยนะคะ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย